สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ในหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ วันนี้นะคะครูจุ๊บกับครูสุก็มีกิจกรรมฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ กิจกรรมนั้น เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เกี่ยวกับการปะติดเมล็ดข้าวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันก่อนว่า วันนี้คุณครูมีอะไรให้เด็กๆดูค่ะ อันนี้คืออะไรคะครูสุ
อ่ะเป็นเมล็ดข้าวนะคะ เป็น
อ่าทางนี้
เมล็ด เมล็ดข้าวสวยและเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ
ก่อนที่จะเป็นข้าวสวยเราต้องทำยังไงก่อนคะ
อ่าเราต้องนำมาหุงก่อนนะคะ
อ๋อเปลือกของเมล็ดข้าวนี้นะคะ เป็นข้าวเปลือกใช่ไหมคะ จะมาเป็นข้าวสีขาวได้นั้น เราต้องพาไปสีก่อนนะคะ แล้วมันก็จะออกเป็นข้าวเปลือก โดยการที่เขาขัดสีออกเป็นสีขาว ไว้ให้เรารับประทานกันนะคะ ค่ะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีภาพ นี่ ภาพอะไรเอ่ยคุณครูสุคะ
อ่าเป็นภาพ ข้าวที่อยู่ในกระสอบนะคะ
อ่า แล้ววันนี้คุณครูสุจะให้เด็กทำอะไรคะ
วันนี้เรามาปะติดเมล็ดข้าวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาปาติดเมล็ดข้าว ก่อนที่เราจะปาติดเมล็ดข้าวเราก็ต้องมารู้จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะค่ะจุดประสงค์นะคะ ข้อหนึ่งเลยเด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีจินตนาการนะคะสองก็คือได้ใช้กล้ามเนื้อมือประสานสัมพันธ์กับตาได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นได้นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆสามารถที่จะรู้จักแล้วก็แยกแยะชนิดของข้าวได้ค่ะ
ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้วัตถุประสงค์แล้วเรามารู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการจัดทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะนะคะ
อ่า อันแรกนะคะ จะเป็นภาพโครงร่างค่ะ อันที่สองค่ะ
เป็นสีค่ะสีเทียนนะคะ
แล้วก็อย่างที่สาม
กาวค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือ เมล็ดข้าวสวยนะคะ กับเมล็ด ข้าวเปลือกนะคะ ที่เราจะมาปะติดกันค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ
อ่าครูสุคิดว่าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะครูจุ๊กงั้นเรามาทำกันเลยค่ะ อ่านะคะเราก็นำภาพโครงร่างนะคะ ทีนี้เราก็ใช้สีก่อนนะคะมาระบายก่อนก่อนที่เราปะติดเมล็ดข้าวกันนะคะวันนี้ครูสุขอใช้สีน้ำตาลค่ะในการระบายเป็นกระสอบ ของข้าวนะคะ อ่านะคะเด็กๆก็ ใช้สีเทียนนะคะ แล้วก็ระบายไปในทางเดียวกันนะคะที่สำคัญนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีนะคะ เราก็ จะได้เป็นแบบนี้เลย เป็นกระสอบ
สีน้ำตาล
ข้าวสารแล้วนะคะสีน้ำตาลนะคะ
แล้วก็ต้นข้าวของเราก็จะมีสีเขียวนะคะ เด็กๆอ่า
อ่าใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะ เราก็ใช้กาวค่ะครูจุ๊ก
ค่ะ
แล้วเด็กๆก็นำเมล็ดข้าวนะคะ
มาวางเอาไว้
อ่ามาวางไว้นะคะหลังจากนั้นก็เด็กๆก็ใช้กาว
ขั้นตอนนี้เด็กๆอย่าทากาวเยอะนะคะ ก็จะทำให้กระดาษมันพองได้แล้วก็จะขาดง่ายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่านะคะครูสุก็ลงกาวเลยนะคะ อ่าเด็กๆก็ใช้กาวนะคะ สาเหตุที่เราระบายสีก่อนเพราะว่าอะไรคะคุณตุ๊ก
เพราะว่าถ้าเด็กๆปะติดเมล็ดข้าวก่อนกาวยังไม่แห้งนะลงไประบายสีแล้วมันจะทำให้
เลอะเทอะนะคะ
เลอะเทอะแล้วก็เปื้อนนะคะ
อ่านะคะ
อ่า
แล้วก็หยิบเมล็ดข้าวนะคะหยิบเมล็ดข้าวสารนะคะทีละเมล็ดนะคะแล้วก็มาวางเรียงกันค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะจะฝึกสมาธิเด็กๆได้ดีเลยค่ะ
อ๋อนะคะเด็กๆก็หยิบเมล็ดข้าวสารมานะคะแล้วก็ วางเลยค่ะบนกาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะเด็กๆก็จะได้ รูปภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดอะไรนะคะคุณสุ
ต่อไป อ่าเมล็ดข้าวเปลือกนะคะที่เป็นรวงข้าวนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ฝึกสมาธิเหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆก็เรียง ให้ตามภาพโครงร่างนะคะ อ่านะคะหลังจากนั้นก็ได้ภาพสำเร็จรูปแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่เลยค่ะ
ภาพสำเร็จรูปใช่ไหมคะคุณสุ
ใช่ค่ะเป็นภาพสำเร็จสำเร็จรูปนะคะ
ค่ะอุปกรณ์เด็กๆก็หาได้จากที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าบางคนอาจจะมีข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็สามารถเอามาทำได้
ก็สามารถเอามา ทำได้ค่ะจะได้สีสันที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งนะคะค่ะผลที่เด็กๆจะคาดว่าจะได้รับในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
อ่านะคะข้อหนึ่งเด็กๆมีสมาธิและจินตนาการนะคะในการในการทำกิจกรรมนะคะปะติดเมล็ดข้าวค่ะข้อสองก็เด็กๆจะได้ชื่นชมผลงานของตัวเองด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะคุณครูเจ้าของคุณครูสุก็ฝากกิจกรรม ปะติดเมล็ดข้าวให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาพบกันใหม่ในคลิป
คลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ